สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดในวันเสาร์ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เด็กถือดาบ สิบคทา เก้าเหรียญ แปดดาบ Queen of Cups The Empress The Emperor The Temperance Reconciliation Love yourself first Engagement ไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ มีไพ่การงานที่โดดเด่นมากนะคะ ถึง สอง ใบก็คือไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ The Emperor ไพ่ The Empress นะคะ ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ในเรื่องของความสวยความงาม เมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Temperance ถ้าใครทำในเรื่องของค้าขายออนไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของอาหารการกินความสวยความงาม เสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งหลายนะคะ เครื่องประดับเครื่องสำอาง มีความโดดเด่นมากนะคะ ไพ่ The Emperor The Emperor นะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของรับราชการโดยเฉพาะนะคะ หน่วยงานทหารตำรวจเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการต่างประเทศนะคะ นำเข้าส่งออกนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของยวดยานพาหนะ การเดินทางนะคะ งานที่ต้องพบปะลูกค้า กินค่าคอมมิชชั่น กินค่านายหน้า กินเปอร์เซ็นต์ งานที่ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความสามารถพิเศษนะคะ โดดเด่นมาก เมื่อมีไพ่ The Temperance ขึ้นมาบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานกระทันหันนะคะ บางคนออกจากงาน แม่มดน้อยมองว่านะคะ เพื่อนๆจะมีข่าวดีในเรื่องของงานใหม่นะ แล้วงานนี้นะคะจะเป็นงานที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับเราด้วยนะคะ เมื่อไพ่ The Temperance ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Emperor นะคะ บางคนจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ บางคนวางแผนที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็มีความสำเร็จที่ดี มีอิทธิพลของเจ้าไพ่นะคะ สิบคทาขึ้นมา สิบคทาจะบ่งบอกถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าเหนื่อย บางคนมีความรู้สึกนะคะว่า งานของเราน่ะมันเยอะอยู่แล้ว บางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานที่เพิ่มขึ้นมาอีก บางคนทำงานคนเดียวนะคะ จะต้องดูแลคนทั้งครอบครัว งานถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยนะคะ แต่สังเกตดีๆ มันมีปราสาทนะคะ รอเราอยู่ข้างหน้าหมายถึงความสำเร็จที่รอคอย ความสำเร็จของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ โดยทั่วไปแล้วมักจะได้มาไม่ได้ง่ายนะ คนที่เกิดในวันเสาร์มักพึ่งพาใครก็ไม่ค่อยได้นะคะ จะต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองเป็นหลัก แต่ความสำเร็จของคนที่เกิดในวันเสาร์นะ จะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ บางคนจะมีความรู้สึกว่าเรามีปัญหาบางอย่างที่เราหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว แม่มดน้อยมองว่านะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาคนที่เกิดในวันเสาร์จะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็หาทางออกให้กับปัญหานั้นๆได้ ถ้าใครนะคะที่ทำงานประจำอยู่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรูลับนะ คือไพ่เด็กถือดาบนะคะ การนินทาว่าร้าย การถูกใส่ร้ายนะคะ ไพ่แปดดาบหมายถึงเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ที่คนรอบข้างนำมาให้เรา บางครั้งนะเป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อ แต่เราไปโดนร่างแหด้วยนะคะ หรือว่าบางครั้งนะปัญหานะคะมาจากคนรอบข้าง แต่เราเองจะต้องเป็นฝ่ายที่ไปแก้ปัญหาให้กับเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เกิดในวันเสาร์ก็สามารถนะคะ รับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ ใครที่มีปัญหานะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้นะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกบางคนน่ะ คิดวนไปวนมามืดแปดด้านเอาละมีไพ่ The Emperor กับไพ่ The Empress ขึ้นมา เราจะหาทางออกให้กับปัญหานั้นๆได้ ถ้าใครนะคะจำเป็นจะต้องเซ็นเอกสารหรือว่าสัญญาใดๆน่ะ อยากจะให้อ่านให้รอบคอบเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไป ไพ่แปดดาบถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องไปออกหน้าแทนใคร โดยเฉพาะในเรื่องของการค้ำประกันนะคะ จะเป็นการดีมาก เพราะไพ่แปดดาบหมายถึงนะคะ เคราะห์ที่เกิดจากบุคคลรอบข้างนะคะนำมาให้ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลเอาไว้บ้างนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มีความหมายเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของคดีความด้วย งานถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อย แต่มีลักษณะของไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะบางคนนะสวนกระแสการเงินค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายทั้งหมดนี่แหละ โดยเฉพาะในเรื่องของค้าขายออนไลน์นะคะ ความสวยความงามอาหารการกินนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ที่แม่มดน้อยกล่าวมาทั้งหมด บางคนนะสวนกระแส เมื่อมีไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Temperance บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ยวดยานพาหนะนะคะ การซื้อรถใหม่นะคะ บางคนได้บ้านใหม่ เมื่อมีไพ่นะคะ The Temperance แล้วก็ไพ่แปดดาบขึ้นมาเนี่ย แต่สิ่งที่คนที่เกิดในวันเสาร์จะต้องระมัดระวังให้มากก็คือการใช้ยวดยานพาหนะ การเดินทางไกลนะคะ จะต้องใช้ยวดยานพาหนะอย่างระมัดระวัง แปดดาบนะคะ คือเคราะห์จากบุคคลภายนอกนะคะ ที่นำมาให้เรา บางครั้งเราก็ไปดีๆของเรานี่แหละ แต่คนข้างหลังนะคะ เขาก็จะคอยมาเจิมรถให้กับเรานะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เมื่อมีไพ่ สิบคทาขึ้นมานะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลักษณะของไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง จะเห็นว่ามีรูปคุณตากับคุณยายนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของโรคกระดูกนะคะ โรคภัยไข้เจ็บดูโดยรวมแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรที่น่ากังวลมากนะคะ การเรียนการศึกษามีความสำเร็จที่ดี ถ้าใครวางแผนที่จะเดินทางนะคะ ไปศึกษาต่อต่างประเทศก็มีความสำเร็จที่ดี เมื่อมีไพ่แปดดาบกับไพ่เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ ในเรื่องของเคราะห์ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ถ้ามีเวลานะคะ อยากให้ใส่บาตรนะคะ หรือว่าไปถวายสังฆทาน แต่ถ้าเป็นในช่วงของโรคติดต่อ ช่วงที่เรามีโควิดระบาดอย่างนี้นะคะ ถ้าใครนะคะไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้นะคะ แม่มดน้อยก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะทำบุญสร้างกุศลที่บ้านก็ได้นะคะ โดยการสวดมนต์นี่แหละ หรือว่าทำสมาธิแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ จะมาในรูปแบบของความเดือดเนื้อร้อนใจจากบุคคลรอบข้างนะคะ ที่นำมาให้แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ก็สามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการตั้งครรภ์ การได้บุตรนะคะ ถ้าใครรอคอยที่จะเป็นคุณแม่อยู่นะคะ มีข่าวดีนะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของบุตรแล้วก็บริวารนะคะ ถ้าตกอยู่ในตำแหน่งบุตรแล้วก็บริวาร หมายถึงนะคะ บุตรของเราค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง เชื่อในตัวเองมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะดื้อแล้วก็พูดยากเลยนะ ไพ่แปดดาบหมายถึงนะคะ ปัญหาแล้วก็ความเดือดเนื้อร้อนใจ ที่เกิดจากบุคคลรอบข้างนะคะ นำมาให้เป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อ แต่เราเองนะคะ จะต้องเป็นฝ่ายไปแก้ปัญหานะคะ ให้กับพวกเขาเหล่านั้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่เกิดในวันเสาร์ก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ ไพ่สิบคทานะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เราแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไว้มากมายนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าเหนื่อย พลังงานมันค่อนข้างที่จะอ่อน บางคนมีความรู้สึกนะคะ ท้อแท้ ใจเย็นๆนะ ไพ่ The Temperance ขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งของคู่ครองนะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาด้วย คู่ครองอารมณ์ของเขานะคะ ค่อนข้างจะแปรปรวนแล้วก็หงุดหงิดง่าย ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงเอาไว้บ้างนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการแยกกันอยู่กับคู่ครอง อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ บางคนน่ะ ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Emperor นะคะ มีคนรักที่ทำงานนะคะ อยู่ต่างประเทศ หรือว่ามีคนรักเป็นชาวต่างชาติ อิทธิพลของเจ้าไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง นะคะ ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Temperance แล้วก็แปดดาบนะ บางคนนะเวลาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็มักจะถกเถียงกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเสมอ แต่เวลาที่อยู่ห่างไกลกันก็มักจะคิดถึงกัน สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะมีคนรักเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ เป็นชาวราศีเมษ ชาวราศีธนูได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีธาตุลมได้ ไพ่ The Temperance นะคะ บางคนนะคะพบรักออนไลน์นะคะ เป็นรักทางไกล หรือว่ากำลังคบอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ไพ่ The Temperance เนี่ย ขึ้นมาในตำแหน่งความรักนะคะ จะต้องอาศัยการปรับตัวเข้าหากัน การจูนเข้าหากันเยอะๆ บางคนนะคะมีความแตกต่างในเรื่องของความคิดเห็น ทัศนคติ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ ไพ่ Queen of Cups เนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะ อย่าพยายามที่จะคิดมากจนเกินไปนะคะ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยถ้าใครนะคะมีคนรักที่เกิดอยู่ในราศีธาตุลม หรือเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันเดียวกันกับเรานะคะ หรือว่าเป็นชาววันอังคารน่ะ คนรักนะคะจะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก น่าจะเป็นอะไรที่ควบคุมยาก คือเขานะคะจะเชื่อมั่นในตัวเองสูง ในเรื่องของความรักบางคนจะมีความรู้สึกนะคะว่าเหนื่อย บางคนจะมีความรู้สึกว่านะคะทำไมมันยากจัง ความรักไม่ค่อยจะลงตัวเลยนะคะ แปดดาบบางคนจะมีประเด็นกันมาแล้วด้วยนะคะ ส่วนไพ่เก้าเหรียญนะบางคนอาจจะมีการห่างกันได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ไพ่ Reconciliation ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายนะคะถึงการย้อนกลับมานะคะของคนที่จากไป ไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักมีความหมายถึงคำว่าเนื้อคู่ บางคนนะอาจจะไปเจอในเรื่องของบททดสอบของจักรวาลเข้านะคะ เวลาอยู่ใกล้กันนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ มักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของกันและกัน บางคนอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ จุกจิกกันอยู่เรื่อยไป แต่วันหนึ่งนะคะ เมื่อคนทั้งสองคนนะคะ ต้องห่างกัน อาจจะทำให้คนทั้งสองคนนะคะ เริ่มคิดได้เริ่มคิดถึงกันนะคะ แล้วก็การกลับมานะคะ เจอกันในครั้งนี้ ความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังสามารถไปต่อกันได้ ไพ่ engagement ขึ้นมานะคะ บางคนจะเรียนรู้แก่นแท้ของความรัก ความรักในครั้งนี้นะคะ ก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้นเมื่อมีไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง The Emperor แล้วก็ The Empress ขึ้นมานะ บางคนนะอาจจะตัดสินใจนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันไปเลยก็มีสำหรับคนโสดนะคะ มีไพ่หมายเลข เก้าสิบสอง ขึ้นมานะคะ มีความหมายที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรักหมายถึงการพบคนที่ถูกใจนะคะ การพบเจอเนื้อคู่ Reconciliation มีความหมายอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรก หมายถึงการย้อนกลับมาของอดีตคนรักเก่านะคะ ถ้าใครกำลังรอคอยการกลับมาของใครคนนั้นนะคะ เมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เรามีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังในสิ่งที่เรารอคอยนอกจากนั้น Reconciliation ยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งหมายถึงนะคะ การกลับมาของคู่รักในอดีตชาติ เราจะมีความรู้สึกผูกพันนะคะ กับเขาหรือเธอมากๆ จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดคนทั้งสองคนให้มาตกหลุมรักกัน ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างถูกชะตาซึ่งกันและกัน เราอาจจะไปดึงดูดคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ คือคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ไปชาวราศีเมษ ชาวราศีธนูได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีธาตุลมได้ ไพ่ The Empress นะคะ เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีความนุ่มนวลอ่อนหวาน มีลักษณะของนะคะ ความเป็นผู้หญิงแท้ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่งตัวดีนะคะ มีการศึกษาดี มีฐานะนะคะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ไพ่ The Emperor นะคะ เป็นตัวแทนของผู้ชายที่อบอุ่น เป็นตัวแทนของคุณพ่อนะคะ เป็นตัวแทนของผู้นำ นอกจากนั้นก็หมายถึงนะคะ คนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเรา เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ จะโดดเด่นไปทางสายงานทหารตำรวจนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ บางคนจะไปตกหลุมรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา เมื่อมีไพ่ The Temperance ขึ้นมานะบางคนอาจจะพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ความรักมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่รักสงบ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นคนที่รักธรรมชาติ เป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับใคร ไพ่ engagement นะคะ หมายถึงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่สามารถพัฒนานะคะ ความสัมพันธ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะคะ เมื่อมีอิทธิพลของเจ้าไพ่แปดดาบกับไพ่สิบคทาขึ้นมาเนี่ย บางคนจะมีความรู้สึกนะคะว่าเหนื่อยในเรื่องความรักเหลือเกิน บางคนนะคะถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ถูกทำให้เจ็บปวดมาเยอะ แล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่ Love Yourself First ขึ้นมานะคะ เราอาจจะโฟกัสอยู่ที่ตัวของเราเองก็ได้นะคะ รักตัวเองมากๆ เมื่อเรารักตัวเองมากพอนะคะ จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ เขาได้เตรียมคนคนนั้นนะคะ คนที่ใช่แล้วก็คนที่เหมาะสมกับเรานะคะ ไว้รอคอยเราอยู่แล้ว แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดในวันเสาร์ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ